ผมอยู่คนเดียว ทุกคืนก่อนนอนผมจะปิดม่านให้หมดเพราะห้องอยู่ชั้นห้า แต่เมื่อคืนลืมปิด เลยเห็นห้องฝั่งตรงข้าม ยังเปิดไฟ มีผู้หญิงยืนมองมาทางห้องผม นิ่งๆ ผมเลยเดินไปปิดม่านพลางบ่น จ้องอะไรนักหนาวะ แล้วเสียงผู้หญิงพูดจากข้างหลังผม กูก็สงสัยเหมือนกัน คนดูแลห้องเครื่องใต้โรงพยาบาล เขาทำหน้าที่เปิดปิดระบบน้ำไฟใต้ดิน ห้องเครื่องมืดชื้น คืนนั้นได้ยินเสียงคนลากเท้าอยู่ข้างๆท่อ เขาส่องไฟไปเห็นแค่ชุดคนไข้เปื้อนเลือดพาดอยู่ เขาจึงหยิบมาจะเอาไปทิ้ง ก่อนจะเดินไปไหน มีมือเย็นเฉียบสองข้างโอบรัดจากข้างหลังแน่น แล้วเสียงหนึ่งก็กระซิบแหบต่ำข้างหูว่า
อยู่กับกูที่นี่แหละ
หมายเลข สิบสอง ในหอผู้ป่วยจิตเวชมีผู้ป่วยหญิงรายหนึ่ง ชื่อถูกแทนด้วย หมายเลข สิบสอง เธอไม่พูดนั่งวาดภาพเดิมทุกวัน รูปคนถูกล่ามโซ่วันหนึ่งหมอใหม่ลองคุยด้วย เธอแค่ยื่นรูปให้แล้วกระซิบว่า ช่วยฉันด้วย หมอสงสัยจึงไปเปิดแฟ้มคนไข้ดู พบว่า หมายเลข สิบสอง เสียชีวิตตั้งแต่ปีที่แล้ว และหญิงคนนี้ที่อยู่ในห้อง คือใครกันล่ะ ผมเป็นรปภโรงเรียนกะกลางคืน งานผมคือเดินเช็คไฟล็อกประตูตรวจตรา บางคืนจะได้ยินเสียงเด็กวิ่งบนตึกเรียน บางคืนชิงช้าแกว่งเบาๆทั้งที่ไม่มีลม แรกๆผมกลัวจึงเดินเลี่ยงจุดนั้น แต่ตอนนี้แค่พูดว่า เล่นเสร็จอย่าลืมเก็บของนะลูก แล้วเดินต่อ คนขับรถขนศพ เขาขับรถขนศพไปส่งที่วัดตามลำพัง กลางดึก ในโลงมีร่างชายชราที่เสียชีวิตเมื่อเช้า ทางมืดจนเขาไม่กล้ามองกระจกหลัง แต่ขณะรถแล่นช้าๆผ่านโค้ง เขารู้สึกเย็นวาบด้านหลัง เขาหันไปดู มีชายแก่คนหนึ่งนั่งนิ่งมองตรงไปข้างหน้า ใส่เสื้อชุดเดียวกับศพในโลง เขารีบเบรกแรงจนแทบหลุดโค้ง แต่เมื่อหันกลับไปอีกทีเบาะนั้นว่างเปล่า ส่วนโลงด้านหลัง เปิดอยู่ครึ่งฝา เสียงจากใต้ดิน ชายคนหนึ่งรับงานขุดบ่อบาดาลกลางป่า พอขุดลึกเกิน ยี่สิบ เมตร เสียงเริ่มดังขึ้นจากใต้ดิน ไม่ใช่น้ำไม่ใช่หิน แต่เป็นเสียงเคาะเหมือนมีคนอยู่ข้างล่าง คืนนั้นเขาฝันว่าตัวเองตกลงไปในเมืองมืด เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตแปลกประหลาด เช้าวันต่อมาเขาหายตัวไปเหลือแค่รอยเท้าที่วนรอบหลุมก่อนหายไป เขาเข้าไปเก็บเศษเหล็กในตึกร้างที่โดนปิดหลังมีคนกระโดดตึกตาย ชั้น สิบสาม เงียบสนิท แต่มีเก้าอี้อยู่ใกล้กระจก บนเก้าอี้มีรองเท้าแตะถูกถอดทิ้งไว้ เขาก้าวเข้าไปใกล้ๆ เสียงกระจกแตกดังลั่นแล้วตุ๊บ หนักๆตามมา เขาวิ่งไปมองตรงหน้าต่าง ไม่มีอะไรไม่มีใครทุกอย่างปกติ หันกลับมา เก้าอี้ยังอยู่ แต่มีรอยเลือดเดินวนรอบตัวเขาแล้วหยุดข้างหลัง เรื่องแปลกของผู้ป่วยเตียงเจ็ด ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งมีผู้ป่วยที่นอนนิ่งไม่ตอบสนองมาเป็นเดือน ไม่มีญาติไม่มีชื่อไม่มีประวัติการรักษา แต่ทุกคืนพยาบาลเวรดึกจะพบว่าเครื่องชีพจรของเขาเปลี่ยนไปเล็กน้อย คืนหนึ่งกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ ผู้ป่วยเตียงเจ็ดลืมตาขึ้นแล้วลุกนั่งอย่างช้าๆ เดินไปยืนข้างเตียงผู้ป่วยคนอื่น แล้วกระซิบข้างหูเขา เช้าอีกวันผู้ป่วยคนนั้นหัวใจวายตาย ส่วนเตียงเจ็ดกลับไปนอนนิ่งเหมือนไม่เคยขยับ คนส่งน้ำแข็งให้ร้านอาหาร เขาส่งน้ำแข็งให้ร้านอาหารทุกเช้าตีสี่ เจ้าของร้านบอกไว้ แค่เปิดห้องเย็นเทน้ำแข็งใส่ลังได้เลย แต่เช้าวันหนึ่ง เขาเห็นประตูห้องเย็นเปิดแง้มอยู่ ข้างในมีคนยืนหันหลังตัวแข็งอยู่กลางห้อง เขาทักเบาๆ พี่ ผมมาส่งน้ำแข็ง เขาไม่ตอบอะไร จู่ๆมือเย็นเฉียบ คว้าข้อมือเขาไว้แน่น เขาสะบัดสุดแรงแล้ววิ่งออกมาเจอเจ้าของร้านพอดี เจ้าของแค่พูดเสียงเรียบ เอาอีกแล้วลูกน้องเก่าเฮียเองมันฆ่าตัวตายในนั้นแหละไม่มีใครเจอมานานนึกว่าไปเกิดแล้ว นักสำรวจท่อระบายน้ำ ฝนตกหนักเขาต้องลงไปเช็คอุโมงค์น้ำที่อุดตัน ในความมืด ไฟฉายสะท้อนบางอย่างคล้าย มนุษย์ พอเดินเข้าไปใกล้มันหายไปในความมืด เขาคิดว่าอาจเป็นคนจรจัด แต่ลึกเข้าไป กลิ่นเน่าผสมกลิ่นเนื้อสดลอยโชยมา ผนังด้านในมีรอยเล็บยาว กับคำว่า มันไม่ใช่คน ก่อนบางอย่างจะกระโจนใส่จากด้านหลัง เสียงในหัว หมอบอกว่าเสียงในหัวผม คืออาการคิดไปเอง ผมก็พยายามไม่สนใจมันนะ แต่แล้วเสียงในหัวตะโกนนะว่า อย่าขึ้นลิฟต์ ผมไม่ฟัง ขึ้นไปตามปกติ แล้วลิฟต์ก็ดันค้างจริงๆ ผมเลยพูดขอบใจเบาๆ แต่เสียงนั้นตอบกลับมาว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวคุยกันยาวๆในนี้แหละ วันแรกของการเป็นเจ้าหน้าที่เก็บศพเขาคิดว่ามันคือการยกศพเฉยๆ แต่เคสแรกที่เขาเจอคืออุบัติเหตุรถไฟชน ศพแหลกเป็นชิ้นๆ เขาต้องเก็บทีละส่วนทั้งแขนที่หลุดหัวที่หาย มีชิ้นหนึ่งที่เขาไม่รู้ว่าคืออะไร แต่ต้องใส่ถุงเก็บไว้ก่อน คืนนั้นเขากลับไปนอนแล้วฝันว่าศพนั้นถาม พี่ครับ หูผมหายไปไหน ผมขับรถกลับบ้านกลางดึกผ่านทางเปลี่ยว เห็นยายคนหนึ่งอยู่ข้างทางแกหันหลังให้ถนน เขาไม่ได้จอดแต่ดันคิดในใจว่า โคตรหลอน จะใช่ไหมนะ แล้วก็ขับผ่านไป ผมมองกระจกข้างไม่เห็นยายแล้ว จู่ๆก็มีเสียงพูดออกมาว่า แค่คิดก็ทักแล้วล่ะ ผมเดินขึ้นสะพานลอยแถวหน้ามหาลัยตอนกลางคืน มีผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ตรงกลางสะพาน หันหน้าออกถนนดูเหมือนร้องไห้ ผมลังเลจะทักแต่ก็แค่เดินผ่านเงียบๆ ตอนเดินผ่านหลังเธอผมอดไม่ได้หันไปมองแวบหนึ่ง เธอยังยืนอยู่ แต่หน้าเธอหันกลับมาทางผม ด้วยสภาพที่เหนือคำบรรยาย ชายหนุ่มคนหนึ่งเก็บขวดเล็กๆไว้บูชาในห้องเป็นน้ำมันพรายที่เขาได้มาจากหมอผีเก่าแก่ เขาใช้มันกับหญิงสาวคนหนึ่งที่เขาหลงรักจนหมดใจ เธอเริ่มรักเขากลับ เร็วเกินจริง รุนแรงเกินเหตุ ทุกครั้งที่เขาจะห่างไปไหน เธอจะร้องไห้ดิ้นชุบตัวเอง วันหนึ่งเธอฆ่าตัวตายต่อหน้าเขาพร้อมพูดว่า หนูจะอยู่กับพี่ หลังงานศพทุกคืนเขาได้กลิ่นน้ำหอมของเธอลอยมาตามลม พร้อมเสียงกระซิบว่า หนูอยู่ตรงนี้หนูจะเอาพี่ไปอยู่ด้วย ชายหนุ่มเสีย น้องชาย จากอุบัติเหตุรถชนวันนั้นผมเป็นคนขี่ ทุกคืนผมฝันเห็นน้องยืนมองเงียบๆแล้วหายไปในความมืด จนคืนหนึ่งเขาร้องไห้ตะโกนในฝัน จะหลอกก็หลอกเลย พี่ยอม แต่น้องเดินเข้ามากอดแล้วพูดว่า พี่หยุดโทษตัวเองได้แล้ว ผมจะไปเกิดแล้วนะ ผมขึ้นลิฟต์ตอนดึกคนเดียว ระหว่างลิฟต์กำลังขึ้นจู่ๆมันหยุดเองที่ชั้นสี่ ประตูลิฟต์เปิดออกช้าๆไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ผมรีบกดปิดแล้วพึมพำว่า อย่าขึ้นมาเลยนะ ลิฟต์ปิดแล้วค่อยๆขึ้นต่อจนถึงชั้นเจ็ดผมโล่งใจ แต่พอประตูเปิด หญิงชุดขาวยืนอยู่ในลิฟต์พูดว่าไม่ได้ขึ้นมา แต่รออยู่แล้วต่างหาก เด็กสาววิ่งหนีจากบ้านร้างกลางป่าตัวเปื้อนเลือดร้องไห้แทบขาดใจ รถผ่านมาเธอโบกเรียกทันที หนูหนีจากบ้านร้าง ในบ้านมีคนโดนขังหลายคนเลย คนขับรถที่ผ่านรีบพาขึ้นรถ เธอร้องไห้ตัวสั่น แต่ก่อนจะขับออกไป คนขับหันมามองเธอ แล้วพูดว่า เธอหนีออกมาทำไมล่ะ ฉันยังไม่ได้ให้เธอไปไหนเลย ชายคนหนึ่งเช่าห้องราคาถูกชั้นบนสุดของอพาร์ตเมนต์เก่า คืนแรกก็ได้ยินเสียงเคาะเบาๆจากใต้เตียง เขานึกว่าเป็นท่อน้ำหรือเตียงลั่นธรรมดา แต่คืนนั้นเขาตื่นขึ้นกลางดึก เขาเห็นอะไรผ่านหางตาไปใต้เตียง เขาตัดสินใจก้มลงไปดูใต้เตียง ต้องผงะ เจอผีผู้หญิงผมยาวใต้เตียงตะโกนลั่น เตียงกูห้องกูออกไป แอร์ในห้องนอนเริ่มไม่เย็นทั้งที่เปิดแรงสุดแล้ว เขาตัดสินใจปีนขึ้นไปเปิดดูด้านในด้วยตัวเอง ทันทีที่เปิดฝาแอร์เขาก็เห็น ดวงตาคู่หนึ่งจ้องกลับมาจากความมืดด้านใน และเสี้ยววินาทีต่อมาดวงตาอีกนับไม่ได้ก็โผล่ออกมา ผมทิ้งตัววิ่งออกจากห้องทันที